สี่มุข สี่หรือสาม น่า คล้ายๆเป็นสามนะน่าจะเป็นสามด้าน ด้วยการด้านนู้นด้านหนึ่งด้านนู้นด้านหนึ่งและข้างที่ ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านหลังไม่มีเพราะจะติด พระธาตุ นี่องค์พระธาตุ องค์พระเจดีย์เนาะองค์พระเจดีย์ใช่ไหม ใช่ปะ เออ ว้าวอันนี้โบสถ์ นะ วัดพระธาตุเขาน้อย นะครับ แม่เยี่ยมชมองค์พระธาตุเขาน้อย เที่ยวสุดเท่เสน่ห์ล้านนา วัดพระธาตุเขาน้อย นะครับแดนสักการะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ นะครับ ก็ไปไหว้พระ ไหว้พระธาตุกัน
เพ่บอกเปิ่นมาหาเพ่เปิ่นฮื้อไว้จุดเดียวตาเนี่ยเปิ่นฮื้อมาไว้หลายจุด
เอาเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้
น้ำมันหมด
ใช้เป็น
หน้า
อะไรนะรอยเคราะห์รอยโศกรับโชคเสริมดวง เป็นกระทงเล็ก
อุ้ยน่ากลัวเนาะ
ๆอันน่ากลัวเลยโอ้หมอก
เดินลงไปอ่ะ
โอ้ชันแล้วเหรอ โอเค ลาดชันลงไป
เดินขึ้นลงดีนะสักห้ารอบ
อือฮึ งั้นเหรอ <laughs> ถ้าหนุ่มสาวโอเคเลย นะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ดี อย่าเสี่ยง โอ้นี่องค์พระองค์พระ เขาเรียกพ่อทันใจหรือเปล่าคุณแม่ นะหรือพระขาว อืม สวยงามนะโบสถ์แห่งนี้ ดู ลวดลาย นะ
อืม
แม่ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม
อืม
ออกเป็นสี่ด้านอ่ะสี่ ที่ด้านมุกสี่มุกอ่ะนะ
อืมอืม อืม
ออกเป็นสี่ด้าน องค์พระธาตุอะไรเนาะ อันนี้โบสถ์ นะครับ นี่อันนี้ไม่ใช่เหรอองค์นี้องค์พระขาวเหรอ พระพุทธมงคล สาธุ อืบ พระพุทธมงคลประชานาถ อันนี้ก็เป็นบริเวณในโบสถ์ นะโบสถ์ แต่โบสถ์นี้ก็คล้ายๆวัดภูมินทร์นะ เพราะว่ามีสี่ด้านเลย สี่มุมสี่หรือสาม น่า คล้ายๆเป็นสามนะน่าจะเป็นสามด้าน ด้วยกันด้านนู้นด้านหนึ่งด้านนู้นด้านหนึ่งและข้างที่ ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านหลังไม่มีเพราะจะติด พระธาตุ นะครับประมาณนั้น นะฮะพระพุทธมงคลประชานาถ สวยงาม นะครับ แผนที่ท่องเที่ยวเหรอ
อืม
นี่ไงที่บอกมา ว่า
อืม
อันนี้นะ อยู่สูงสุดของเมืองน่านเขาอะนะ
อืม
น่าจะอยู่เขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะ
อืม
เป็นด่านห้วยโกนนะนะ ประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะ พาแม่ไปสัมผัสตรงนี้หน่อย เนาะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งเส้นไหนอ่ะ ไม่รู้เราอยู่ประมาณนี้นะ อ๋อเข้าปัวเหรอ เข้าปัวแล้วก็ไปทางนี้เหรอ นะ นี่ภูแว ภูแวเป็นไงไม่รู้
ที่น้องเขาบอกอะไรนะชื่ออะไรนะ
เออสกาด ไม่แน่ใจว่าอยู่ประมาณนี้
อืม
เพราะอยู่เขตอำเภอปัวใช่ไหม ประมาณเนี้ย แล้วก็สปัน ในเขตอำเภอบ่อเกลือ นะอันนี้อำเภอสันติสุข แม่จริมนี่ยังไม่ได้วิ่งไปเลยนะ เออมีอุทยานแม่จริมด้วยเนาะ อุทยานแม่จริม
อืม
นี่ไงอุทยานศรีน่าน
อืม
ไม่แน่ใจว่าอุทยานศรีน่านเนี่ยจะเป็นดอยเสมอดาวไหม แต่มันอยู่เขตทางเนี้ยนะ
อืม
อำเภอนาน้อยอันนี้อำเภอนาหมื่นแล้วนาหมื่นอยู่ทางนี้ ปากในแม่จำได้ไหมปากในที่มีท่าแพแล้วก็ข้าม อะไรนะเขื่อนสิริกิติ์อะ ข้ามแม่น้ำน่านน่ะนะ
อืม
แล้วก็ไปน้ำปาดอุตรดิตถ์อันนี้อุตรดิตถ์นะ
อืม อืม
อ๋อนี่เป็นบ้านโคกอุตรดิตถ์ก็ได้เหรอ อ๋อนี่บ้านโคกเออนี่ไม่ทราบเลย เออน่าไปทางนี้เนาะ เพื่อทะลุไปนู่นไงไป ไปด่านซ้ายเลยอ่ะ
อืม
ไม่แน่ใจ นะ ก็น่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันอ่ะ
อืม
อันนี้พระธาตุแช่แห้ง หลวงพ่อเกจิอาจารย์ อ่าพระธาตุเป็ง
อืม
เป็งสกัด
อืม
อันนี้ปัว นะ พระธาตุรัตนมงคลแก้วดวงดี ปัวเหมือนกัน วัดป่าหัดอันนี้ไม่เคยไป อันนี้ไม่เคยไป โอ้มีหลายพระธาตุแฮะ พระธาตุเขาน้อยนี่พระธาตุเขาน้อย โอเคนะ พระธาตุดอยโอ้เยอะเลย นะครับสถานที่ท่องเที่ยว อำเภอเมืองน่าน นะ พระธาตุแต่ละ พระธาตุ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ นะฮะที่วัดพระธาตุเขาน้อย นะโอ้วิหารพระเจ้าทันใจอยู่ด้านนู้น นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะเห็นเสมาอยู่นะ แต่ว่า เป็นโบสถ์สามมุข ไม่ใช่สี่มุข ไม่เหมือนวัดภูมินทร์ ถ้าวัดภูมินทร์ก็จะมีสี่สี่ด้าน อันนี้มีแค่สามด้าน นะสามมุข นะครับก็ก็สวยงาม นะครับ นู่นองค์พระธาตุเขาน้อยอยู่ด้านบนนู่น นะครับ พระธาตุเขาน้อยสวยงามอยู่ คุณแม่ก็ยืนชม พระพุทธ เรียกอะไรเนาะ จำไม่ได้ตรงนี้ ต้นสัก แต่ว่าเมืองเมืองน่านนะอยู่มุมนี้จะเห็นเมืองน่านแต่ตอนนี้น่ะ เห็นแต่หมอก หมอก หมอกเต็มเมืองน่านเลย
อืม
อันนี้เป็นพระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน
ซ่อมแซมนะอ๋อ
อยู่ระหว่างบูรณะ นะครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ที่แรกคิดว่าองค์ใหญ่นะ
อืม
องค์ไม่ใหญ่มาก พระพุทธมหาอุดม มงคล นันทบุรี ศรีเมืองน่านนะครับ นู่นพระธาตุ แม่
อืม
พระธาตุองค์พระธาตุเขาน้อยสวยนะ สวยงาม องค์พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน อยู่ระหว่างการบูรณะอยู่นะครับ บริเวณรอบๆนี้เราก็ไม่ เนื่องจากว่ามีหมอก หมอกวันนี้หมอกดีมากเลย หมอกจัด เกินกำลังไปนิดหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปต่อ ประมาณนั้นนะครับ ด้านในก็เป็นองค์หลวงพ่อ ทัน ทันใจนะ องค์หลวงพ่อทันใจ ดอกเธอ
วันออกปาก
เหรอ โอ้ดอกเธอสวยอยู่
พ่อวัดวันออกปะ
<laughs> โอ้แม่นี่เขาบานแล้วนะ โอ้สวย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 
บอกเลยว่า
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอกสารพีหรือเปล่า
สาวสันทราย
อ๋อสันทรายเหรอ โทษทีเถอะ เรียกเธอผิด เธอคือสาวสันทราย
เออเบน สาวสัน
สาวสันทราย
นี่พันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อันเดียวกันอันเดียวกัน อ่าน้องสันทราย ไปเรียกเอาสารพี นี่แหละคล้ายๆอย่างนั้นแหละ <laughs> ดูนุ่น โอ้นี่ดอกเยอะเลยคุณแม่
โอ้เยอะนะ
ดอกเยอะเลยสวยมาก
มียัง
นี่ก็ว้าวเลย ดอกจัดเลยอันนี้ โอ้ดอกเยอะมาก
หืม
โอ้มีนกด้วยเหรอ
เฮ้ยนกกระจิบอะ
น้อง เออน้องนกเธอ
รังก็อยู่เนี่ย
ไหนคุณแม่
นี่ไง
ไม่เห็นรังเหรอ
นี่ไงรังอยู่นี่
โอ้โอเคโอเคโอเค
จะไปใกล้เขาบอกเขาจะตาย
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจ
ที่ต้นนี้ก็อนุรักษ์จริงๆนะ
ต้น
ต้นสัก
อ๋อ
นะพอลุกขึ้นมาก็จะทำนี่
อ่าใช่ช่วงนี้เขา ช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็มีดอก เขาก็ทิ้งใบลงไปบ้าง นะครับ สมเด็จพระนเรศวร เนาะ ช่วงใช่เนี่ยเนาะ ใช่ไหม สมเด็จพระ นเรศวรมหาราช สังเกตจากมีไก่ไก่เยอะมาก